สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานจริง หนึ่ง เดือน กับมือถืองบ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท กับเจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง เอส รุ่น base model แรม สาม กิก บวกเพิ่ม สาม กิก กับความจุ หกสิบสี่ กิก ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาจัดเต็มมาก ลำโพงคู่เป็นแบบตัว ดี ที เอส ด้วย ถือว่าจัดเต็มจริง พี่จะขอผมแนบนี้ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการซื้อตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้แนะนำว่าอย่าค้นหาเอง บางครั้งเราค้นหาเอง บางครั้งเจอของปลอมแล้วก็ไม่ใช่เครื่องแสดงว่าให้กดซื้อตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อเพราะว่าพี่ก็กดมาตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อผมวันนี้พี่จะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานตัวนี้มาอย่างจริงจังเลยว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการใช้มาตัวเคสมีการปกป้องของตัวเครื่อง ซึ่งเป็นเคสที่แถมมาให้เราถือว่าสุดจริงเป็นเคสใสนะครับ ซึ่งหลายคนเห็นคลิปแกะกล่องพีรู้สึกว่าเคสที่พี่ใช้งานน่ะคือเป็นเคสที่แถมมารู้สึกว่ามันมีความปกป้องของตัวเครื่องดีมาก ซึ่งดีไซน์ผมของตัวเครื่องมีความสวยงามจริงครับ นี่ พีชอบในการเก็บ detail ของตัวเครื่องมาก มันมีความสวยงามในการออกแบบมากของตัวนี้สามารถกันฝุ่นกันน้ำผมได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ เลยผมตัวนี้ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้บอกเลยว่าเกือบ สิบห้า ประเภทเลย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง แล้วก็ support เครือข่าย สี่จุดห้า จี ซึ่งแรงกว่า สี่จี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ สามารถใช้งาน สี่ ปีไม่มีกระตุกครับ บอกเลยว่าสุดจริง หลังจากพีใช้งานมารู้สึกว่าหน้าจอในการ touch ตัวนี้ให้มานะผม หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หน้าจอคือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ได้ ซึ่งผมให้เรามาในการ touch ของหน้าจอคือสีสันดีมาก แล้วก็ touch คือ work มาก พร้อมกับแบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์กับตัวนี้ให้ fast charge มา สิบห้า วัตต์ พอร์ต Type C มีรูหูฟัง สามจุดห้า ผมตัวนี้ด้านด้านล่างมีลำโพงหนึ่งตัว ด้านบนลำโพงหนึ่งตัว ซึ่งดีไซน์โคตรสวยอ่ะนะครับผม อันนี้ปุ่ม power สามารถเป็นทั้งปุ่ม power แล้วก็ปุ่มสแกนมือ ซึ่งบอกเลยว่านี่ให้มาจัดเต็มจริง มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผม ซึ่งงบ พันเก้าร้อย อ่ะ คือให้มาสุดมากจริงๆอ่ะ พีซื้อมา พันแปดร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าส่งก็คือ ห้าสิบ รวมเป็น พันเก้าร้อย สำหรับมุมมองพีนะ ถือว่า rate ราคานี้ถือว่าคุ้มจริงครับ นี่ ครับดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องแบตเรื่องหน้าจอ เรื่อง ซี พี ยู ผมตัวนี้ให้มาคือเป็น ซี พี ยู Helio จี ห้าสิบ ผม Octa Core ความเร็วเนาะเล่นเกมมาผมตัวนี้ปรับต่ำๆ อาร์ วี นะผมก็เพียงพอเนาะ พับ จี ต่ำๆก็เพียงพอครับบอกเลยว่าเล่นเกมมา Free Fire ปรับประมาณต่ำๆก็เพียงพอผมตัวนี้บอกเลยว่าพีทำการใช้งานมา feeling โคตรดี กล้องหลัง เอ ไอ Camera ตัวนี้ให้มา สิบสาม ล้าน สามารถถ่ายตัว เอช ดี อาร์ ได้ด้วย ถือว่าสุดจริง ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ สามารถปรับได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมพร้อมกับกล้องหน้าแบบเจาะรูแบบใหม่ด้วยหน้าจออ่ะตัวนี้ผมนี่ กล้องหน้าคือ แปด ล้านนะผมสามารถ support แล้วก็สามารถใช้งานกับตัวที่เป็นนี่ครับเวอร์ชันศูนย์ไทยกับแอปธนาคารต่างๆ ถือว่า support ซึ่งพีลองแล้วถือว่า support ผมเนาะในการใช้งานถือว่า work จริง แล้วก็มีแกลเลอรี่ผมในการใช้งานในการรูปภาพแยกมาให้ด้วย ซึ่งตัวนี้ผมสามารถ support Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ก็สามารถ support ได้เช่นกันผมนี้เดี๋ยวผมให้ดูกับอุปกรณ์ของฉันผมตัวนี้นี่ครับตัว Tecno Spark Go หนึ่ง S นะครับผม ซี พี ยู Helio จี ห้าสิบ กล้องหน้าผมตัวนี้ แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กับหน้าจอ เอช ดี Plus แบต ห้าพัน แรม สามกิกบวกเพิ่ม สามกิกผมเพิ่มได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง สามารถแชร์ hotspot ผมได้ด้วยนะ ถือว่าสามารถแชร์ได้ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็เวอร์ชันห้า ถือว่าให้มาดีมากอันนี้ขอชื่นชมมากผมในการแชร์ hotspot แล้วก็สามารถสแกนมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้าง แล้วก็สามารถปลดล็อกสแกนใบหน้าที่บริเวณกล้องหน้าได้ผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับนะครับอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษผมที่ให้ให้เรามา ซึ่งนี้พี่ผมใช้งานมาเกือบประมาณ สอง เดือนนะพี่รู้สึกว่าฟังก์ชันนี้มันใช้งานได้ดีจริงครับ เช่นพี่ทำการชาร์จแบตเนี้ยมันจะขึ้นมาด้านบนว่าเรากำลังชาร์จแบตแบบ fast charge ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริง คือพี่ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยกับฟังก์ชันนี้ คืออารมณ์คล้ายๆกับ iPhone ที่ราคา rate สี่ห้าหมื่นนะผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าสุดจริงครับผมบอกเลยว่า work มาก work จริงแล้วก็มีการประสานหน่วยความจำสับตัวนี้ อันนี้คือเป็น Android สิบสี่ Go Edition นะครับผมสับพีใช้งานมาถือว่าก็เพียงพอ มาดูว่าเฮ้ยลำโพง สอง ตัวเสียงจะเป็นไงบ้าง หลังจากเราใช้งานตัวนี้มาอย่าง หนึ่ง เดือนครับ นี่มาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างผม คือลำโพงคือพี่ให้สิบเต็มสิบกับงบ rate ไม่เกิน สองพัน ครับ คือไม่อยากจะอวยคือให้จริงๆครับตัวนี้
No hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
ลำโพงมุมมองพีนะ เสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้สามารถปรับ Equalizer เพิ่มเติมในการปรับเสียงลำโพงด้วย ให้มาดีโคตรเลยอ่ะ อันนี้คือแบบโคตรดีอ่ะ แบบดู smart เพลงวิดีโอเกม แล้วก็ปรับ Equalizer ตามแบบที่เราชอบไปด้วยโอ้ถือว่าสุดจริง คือไม่อยากจะอวยเลยอ่ะ คือเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มอีกหนึ่งก็คือดู คือมันสามารถมีไฟแฟลชแล้วก็ไฟฉาย สามร้อยหกสิบ องศา ดูครับ ไฟแฟลชด้านหน้า ไฟแฟลชด้านหลัง ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถืองบเรทราคาไม่เกิน สองพัน ให้มาถือว่าสุดจริงครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าพี่ทำการใช้งานเรื่องกล้องมา เป็นมือถือที่กล้อง skin tone คือดีจริงครับ นี่ให้ดูเลย อันนี้คือกล้องหน้าผม ซึ่งพี่ผมทำการนี่ กล้องดีมาก กล้องหน้าก็ดีครับผม มีการปรับโหมด beauty ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมดูการจับโฟกัสครับผม นี่ครับปึ๊บ นี่บอกเลยว่าสุดจริง มีโหมด beauty ด้วย โอ้ย มีโหมดรูปภาพบุคคลพี่เกจะให้มาขนาดนี้เลยเหรอ นี่ครับ แล้วก็มีพาโนรามาด้วยนะผมตัวนี้ เดี๋ยวผมถ่ายพาโนรามาให้ดูก่อนครับ ก็มันก็จะถ้าเราต้องมือนิ่งผมในการถ่ายต้องมือนิ่งนะครับ นี่ครับ ถ้ามือนิ่งครับผมมันก็จะถ่ายง่าย นี่ครับ ก็จะมานี้ คือเอาตรงนะ มันก็ถ่ายได้แหละ นี่ครับ แต่ถ้ามือต้องนิ่งๆ ถือว่าสุดยอดนะนี่ ให้ได้ขนาดนี้ครับผม นี่ครับ คือเอามุมมองพีนะ รูปภาพ skin tone ดีมาก กล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริง สีสันของรูปภาพพีไปสัมผัสมารู้สึกว่าเป็นมือถือที่กล้องให้มาคุณภาพเกินราคาจริงครับ ซึ่ง confirm เลยว่ามันคุ้มก็คือคุ้มครับผมตัวนี้ อีกตัวคุ้มนะคือตัว แซด ที อี Base เอ สามสิบห้า หรือว่า เอ สามสิบห้า อี พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับ ผมสับตัวของมือถือ แซด ที อี นะครับ นี่ เอาตรงนะคือ work จริงครับสับมือถือตัวนี้นะครับ กล้องก็ถือว่าดี กล้องหน้ากล้องหลังคุ้มมาก ถ้างบ rate ไม่เกิน สองพัน นะบางครั้งราคาอาจจะ สองพันเอ็ด สองพันสอง แนะนำว่างบ rate สองพัน ตัวนี้คือ the best ในความคุ้มค่ามาก ซึ่งเป็นรุ่นที่พี่รู้สึกว่า โค หนึ่ง เอส ยังไงมุมมองพีก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ